สวัสดีครับ วันนี้สวัสดีปีใหม่พี่ๆลุงลุงป้าป้าทุกท่านนะครับผมสวนเพาะรักอยุธยานะครับ วันนี้มา คลิปสั้นๆ เดินชมสวนกันดีกว่านะจ๊ะ แต่ท้ายคลิปมีไม้มาแบ่งสวยๆนะ นี่ เปิดหัวกันเลยนะครับ นี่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 ตอนนี้ยังไม่มีจำนวนเลยนะ รวยไม่เลิกด่างขาว ปกติจะเจอแต่ด่างเหลืองงี้ ตอนนู้นที่บ้านหนูมีด่างขาวนะจ๊ะ นี่เป็นยานะปุ๋ย ยังไม่มีจำนวนเลยสวยมากเลย ด่างขาวแต่มีลูกแล้วล่ะ มีลูกแล้ว มีลูกแล้ว เดี๋ยวไว้มาแบ่งให้นะจ๊ะ เจอหัวอีกนี่ไม้เจอในสวน กวักมรกตดำด่างชมพู เจอมาสองใบตั้งแต่นานแล้ว เจอเกิดขึ้นเองนะจ๊ะตามธรรมชาติ แล้วก็นั่งตัดตัดทำจนได้ใบนี้ด่างเยอะสุดแล้ว ด่างเยอะสุดใบเดียวที่เหลือก็ด่างนิดๆหน่อยๆนี่ไม้สวน นี่ก็เป็นแผงโชคที่สวน หนูเก็บก่อน โชคที่สวนส่วนบอนตอนนี้เริ่มยุบบ้างแล้วอากาศหนาวบอนหนูเลี้ยงนอกตู้ ไม่ได้เลี้ยงในตู้นะ <laughs> มันเริ่มยุบแล้ว อากาศเย็นไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาก็เกิดขึ้นมาใหม่นี่บอนบอนบอน นี่ อันนี้เป็น พวกดิฟเฟนมีกล้วย มีโนโนะนะโนโนะกำลังทำอยู่ฟลอริด้ากำลังทำอยู่ นี่โชคต้นใหญ่ของหนู มีฝักแล้ว รอ ตัดไปยัง ยังไม่ได้ตัดนี่นี่นี่ฝักครอบไว้นกจิกต้องครอบไว้ เดี๋ยวนกมาจิกฝักเป่งเลย นะครับนู่นแม่ค้ากำลังดูต้นไม้ ไม้แดดไม้แดดอันนู้นไม้แดดพวกพวกทองอัมพันธ์โป๊ยเซียน พญานาคราชนะครับ นี่ นี่แผงโชค อันนี้ควักใบโพด่างขาวโบราณ ใหญ่มากต้นนี้ ใหญ่มากต้นนี้ใหญ่มากมีอีกสองต้นอยู่ตรงนู้น พาร์ทแรกแยกไว้แล้ว พามาเดินดูต้นไม้ นี่ดงประกายดาว ตัดหมดเลย แม่ค้าบอกไม่ได้ขายของตัดหมดเลย นี่โชคโชคโชค โชคต้นนี้ อืม มันมีตำหนิตอนฝนตกนะโชคตัวนี้สวยมาก ตอนแรกหนูมีอยู่สองต้น เหมือนกับเป๊ะเลยยุบไปต้นหนึ่งแล้วเลี้ยงยากมากเนี่ยจ้ะ สองปีเกือบสองปีต้นนี้ยังโตได้เท่านี้เอง ขณะที่ต้นเพื่อนๆเขานี่ ออกมารุ่นเดียวกันนี่ พี่ๆน้องๆต้นอย่างนี้แล้ว อันนี้อย่างนี้ ค่าเผาขาวนะยาเชื้อรานะจ๊ะหนูหนู ฉีดไว้ประจำ มีชาเชื้อรามีปุ๋ยทั้งใบ ทีมงานเราสั่งให้ฉีดเราต้องฉีดทำตามจ้ะ นี่อีพิด่างขาวขึ้นเสาใหญ่มาก ไวมากด้วย พาไปชมอะไร ต่อ นี่อีพิด่างขาวขึ้นหลักนะนี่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 แดดดีจริงๆวันนี้แดดดีจริงๆ นี่ก็แผงโชคแผงนี้ไล่ไล่แดดอยู่ ไล่แดดอยู่นี่ของหลวงพี่เดี๋ยวหลังปีใหม่ส่งให้หลวงพี่ไล่แดดให้หลวงพี่ไปในตัวเลย ไล่แดดให้หลวงพี่ไปเลย นี่แองกัส นี่จะเป็นแผงของ ออเรียอัลโบ ยังไม่ได้ตัดไม่ได้ทำ <laughs> ตู้เต็ม เดี๋ยวใกล้แล้วจ้ะใกล้จะตัดแล้วมาแบ่งกันจ้ะ ตู้เต็มตู้เต็ม นี่ก็จะเป็น มาดูลกๆหน่อย ซิงโกเนียมของแม่ค้าเขา หนูทำกันมาก่อนซิงโกเนียมทำยุคแรกเลย ตอนนี้ไม่ค่อยมีคนชอบ นี่มิวคอนกระถางใหญ่ๆนะใช้ชอบบอกหนูนะ ราคาเบาแม่ค้าขายร้อยเก้าเก้าเองเนี่ยรวมส่ง เนี่ยสี่กระถางนี้ร้อยเก้าเก้าเอง รวมส่งด้วย อ่านู้นก็แผง ไม้อโกนิมาแม่แม่พันธุ์ส่วน ตรงนู้นไกลๆนู้นก็คือ ปลูกใหม่แล้วแต่ต้องรอฟอร์มก่อนให้ฟอร์มสวยแข็งแรงถึงจะขายได้นะจ๊ะ ถ้ายังไม่แข็งแรงไม่ตั้งยังไม่ขายให้ ยังไม่ขายให้นี่แม่แม่ค้าเปลี่ยนกระถางไว้แล้วรอฟอร์มให้สวยแข็งแรงก่อน เดี๋ยวแม่ค้าจะปล่อยมั่ง ยังไม่แข็งแรงยังเรายังขายให้ไม่ได้จ้ะ อืม มา แบ่งต้นไม้กันเลยที่ฟ้าเดี๋ยวคลิปจะยาวไปอีก เขาบอกพี่บอกมันดูยังไม่สะใจเลยมึงจะแบ่งอีกแล้วเหรอ อ่ะเดี๋ยวพาเดินนี่นี่แม่พันนี่แม่พันนี่ไปประกวดมาไม่ติดรางวัลเลย <laughs> ไม่เป็นไรครั้งแรก ครั้งแรกในชีวิตที่ลองไปประกวด เขาเรียกหยกสยามหลังใบแดงนะจ๊ะอืม จะตัดแล้วมีหน่อแล้วมีหน่อสองหน่อแล้วใกล้ตัดแล้ว เดี๋ยวจะตัดแล้วเนี่ยเนี่ยเนี่ยหยุดปีใหม่เนี่ยตัดแล้ว อันนี้แม่พันธุ์ทั้งนั้นเลยเดี๋ยวก็จะตัดแล้ว นี่อีกต้นหนึ่งอันนี้ต้น ต้นนี้ต้นนี้มั้งต้นนู้นต้นนู้น สมบัติสยามใบกลม ไปเหมือนกันไม่ติดรางวัลทั้งคู่เลยไปสองต้น อย่างว่านะจ๊ะเราว่าสวยแต่คนอื่นเขาหลายตา นี่ อันนี้แม่ค้ากำลังปลูกผูอยู่เดี๋ยวตัดชำอบก่อน นี่ขวักพระพรหมมีลูกแล้วมาแยกก่อนลูกด่าง ต้นนี้แม่ด่างนะ
มันไม่ด่างแล้ว
แต่ไม่ด่างแล้ว แต่ให้ลูกด่างหลุดด่างนี่นี่นี่ นี่จะมาเปลี่ยนดิน นี่กวักพระพรหมเหมือนกันด่าง ต้นเนี้ยต้นแรกของสวนเลยด่าง แต่หลุดไปแล้ว แต่ให้ลูกด่าง ลูกด่างหลายต้นเลยรอ นี่นะจ๊ะเป็น ไม้จากสวน พาเดินชม ผีบอกไปดูต้นไม้ที่ฝ่ามึงอยากขายอะไร <laughs> มามามาวันนี้มาวันนี้มา วันนี้ วันนี้ปล่อยให้ราคาแล้วๆเลยนะจ๊ะนี่ยางอินเดียนะต้นนี้ ใหญ่นะพี่ ต้นนี้สองร้อยห้าสิบส่งฟรีนะยางอินเดีย สองร้อยห้าสิบส่งฟรีนะครับผม ดู ดูลายนะหนูบางแดดซะแหละ แล้วก็นี่ วินสันสิงห์บุรี นะครับดูลายก่อน สิงห์บุรีหนึ่งต้นนี้หนึ่งพันสองร้อยนะอยู่ในกระถางหน้าแปดใหญ่มาก ใหญ่มากดูมือนะใบไม้ล่าสุดดูมือนะหนุ่มมือหนูยังเล็กเลย ใหญ่มากด่างทุกใบนะครับสิงห์บุรี มาเบิ้ลเลยอ่ะอันนี้ยังไม่ได้กัดสีเป็นใบใบอ่อนอันนี้ใบใหม่ล่าสุดยังไม่ได้กัดสี นะจ๊ะนี่ มาอันนี้ กุมารดำสองร้อยห้าสิบกระถางสิบห้านิ้ว สองร้อยห้าสิบส่งฟรีนะครับ สองร้อยห้าสิบส่งฟรีนะครับยังไม่มีเก็บปลายทางนะนี่จันเงินมีสองกระถาง สองร้อยส่งฟรีเลยราคานี้วันนี้ สองร้อยส่งฟรีเที่ยวนี้ ครบห้าร้อยหนูลดให้ห้าสิบนะเพราะหนูขายแบบเบามากเลยตอนเนี้ย ชุดนี้เบามากสองร้อยส่งฟรีหนูไม่เหลือ <laughs> แต่อยากแบ่งๆจันเงินสองร้อยส่งฟรีนะครับจันเงินนี่คู่นี้นะต้นที่หนึ่ง ต้นที่สองสองร้อยส่งฟรีนะครับจันเงินนะ สองร้อยส่งฟรีนี่กุ้ง กุ้งให้ดูกุ้งก่อนกุ้งเล็กนี่สองร้อยส่งฟรี อืม หลอดใหม่มาแล้วนะด่างนะจ๊ะนี่ ดูแตะให้ดูก่อน สองร้อยส่งฟรีนะครับกุ้งสองร้อยส่งฟรีนะยอดครบห้าร้อยหนูลดให้ห้าสิบนะหนูขอนะจ๊ะ นี่เหมือนการเล็กเชอรีน่า ต้นนี้ยังไม่ได้ขึ้นหลักแต่ไปใส่หลักได้เลย ไม่ได้ขึ้นหลักขายแค่สองร้อยวันนั้นขาย ขายขึ้นหลักไปสองร้อยห้าสิบใช่ไหม ไม่ได้ขึ้นหลักขายแค่สองร้อยพอวันนี้ เล็กเชอรีน่าด่างสวยๆเลยนะ นี่ ไม่ได้ขึ้นหลักสองร้อยพอ นี่ก็เขาเรียกอะไรนะไว้ไว้พินเซต ไว้พินเซตสองร้อยส่งฟรีนะนี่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  นี่ไว้พินเซตสองร้อยส่งฟรีนะจ๊ะต้นที่หนึ่ง ต้นนี้ สองร้อยส่งฟรีนะครับติดชมพูแล้วนะนี่ ให้ดูก่อน อันนี้ต้นที่สอง คนเดียว มันจะงึกๆหน่อย นี่ต้นที่สองสองร้อยส่งฟรีนะ เนี่ยเซตนี้สองร้อยส่งฟรีไปเลย นี่ อีพิด่างขาวก็สองร้อยส่งฟรีนะจ๊ะ นี่ อีพิด่างขาวใบออกครับฮาร์ปเลยนะ ใบมันเนี่ยใหญ่มันยังไม่ตั้งดีแต่เนี้ยออกตั้งแล้ว เริ่มฉีกแล้วนะครับผมดำๆนี่คือยายาปุ๋ยหนูนะ ยาปุ๋ยหนูไม่ใช่ไรล้างก็ออก หนูฉีดปุ๋ยอยู่ รอบนี้ส่งให้วันที่ที่สอง เปิดเปิดวันที่สองหนูส่งให้ทีเดียวเลยนะ หนูไม่อยากกล้าไม่กล้าส่งแล้วกลัวติด อ่ะนี่ ใครใส่เลี้ยงต้อย เอาไปเลย ไทคอน ลายดีนะต้นที่หนึ่งนี่สองร้อยส่งฟรีไม้เป็นไม้วางข้อแต่ใบแม่หนูตัดทิ้งแล้วนะนี่คือไม้ยอดออกมาแล้วนะ ใช่ไหมเธอนี่คือไม้ยอดแล้วนะอันนี้คือไม้ยอดนะ นี่คือใบไม้ออกมาแล้วนะไม้ยอดแล้วนะเป็นไม้ยอดแล้วนะถ้าไปอีกใบก็เป็นไม้เป็นไม้ยอดเลย ก็เดี๋ยวก็ตั้งท้องแล้วจ้ะไทคอนนี่นะสองร้อยส่งฟรีใบแม่หนูตัดทิ้งไปแล้ว เห็นใบลูกออกใหม่ใบแม่หนูก็เลยตัดทิ้งเลย ไทคอนนี้ต้นที่หนึ่งนะต้นที่มีรอยตั๊กแตนกินนิดนึง สองร้อยส่งฟรี ต้นที่สองเหมือนกันจ้าเป็นไอ้นี่เดียวกัน สองร้อยส่งฟรีนะนี่ไทคอน เห็นไหม นี่เป็นตั้งท้องแล้วล่ะเริ่มตั้งท้องแล้วเริ่มตั้งท้องแล้วใบเนี้ย นี่เป็นไม้วางข้อ แล้วออกไม้ใหม่นี่คือใบใหม่ที่แทงออกมาเลยนะจ๊ะเนี่ยคู่นี้คือใบใหม่ที่แทงออกมาเลย อันนี้ อ่าอโกนิมาพิงค์ปานามาหยุดกระถางหนึ่งหนูให้แค่สองร้อยวันเนี้ย สองร้อยส่งฟรี พิงค์ปานามานะครับสองร้อยส่งฟรีนะ สองร้อยส่งฟรีนะจ๊ะ พิงค์ปานามา แล้วก็อันนี้เป็นภูฉลุฉลุเหลืองด่างเหลืองทำยาก ทำยากจริงๆมันจะไม่ค่อยด่างอ่ะกลมๆหน่อย แดดมันแรงฉลุด่างเหลืองนะจ๊ะขอสองร้อยห้าสิบอันนี้ฉลุด่างเหลืองหนูขอสองร้อยห้าสิบส่งให้ฟรีนะ สองร้อยห้าสิบส่งให้ฟรีหนู ซื้อวันนี้ขอครบห้าร้อย ลดให้ห้าสิบบาทนะจ๊ะเพราะว่า หนูแบ่งแบบถูกมากๆ แบ่งแบบถ้าพี่ซื้อ ถ้าไม่ครบหนูตายอย่างเดียวเลยตายยังเครียดเลยบอกเลย หนูตายยังเครียดเลยอันนี้เซ็ตนี้แปดสิบบาท ไปกับต้นอื่นนะแปดสิบบาทจะมีเขาเรียกบุษบาพารวยด่างอ่ะ นี่นะจะมีสามต้นในสามกระถาง มีอยู่สามกระถางบุษบาพารวยแปดสิบบาท ขอไปกับต้นอื่นนะนี่นะสาม สามต้นนี่แปดสิบบาท กระถางละแปดสิบบาทนะจ๊ะ มันจะมีอยู่สามกระถางนะใครชอบกระถางไหนบอกได้เลยนะ อันนี้นับเลยหนึ่ง อันนี้กระถางที่สอง อันนี้กระถางที่สาม บุษบาพารวยกระถางละแปดสิบบาทนะขอไปกับต้นอื่นนะครับ แล้วก็กุหลาบหินมีดอกแล้วนี่ กุหลาบหินมีดอกแล้วแปดสิบบาทเหมือนกัน แปดสิบบาทเหมือนกันขอไปกับต้นอื่นเหมือนกันนะจ๊ะกุหลาบหิน แล้วก็บอนกระดาษด่างขาว แปดสิบบาทขอไปกับต้นอื่นนี่มีรอดไหมมาแล้ว ขาวจริงๆ ขาวจังๆนี่นะครับ บอนกระดาษด่างขาวแปดสิบบาท ขอไปกับต้นอื่นนะแล้วก็มีประกายดาวนี่หนูขอนั่งแป๊บนึง เดี๋ยวไม่เห็น ประกายดาวต้นที่หนึ่งประกายดาวนี่หนูขายสองร้อยแปดสิบส่งฟรีนะ อ่ะ เพื่อพี่ๆชอบกัน ดูลายนะสองร้อยแปดสิบส่งฟรีนะครับผมนี่ใบใหม่ ใบใหม่ล่าสุดแต่กระแทงรอดมาแล้ว ประกายดาวต้นที่หนึ่งสองร้อยแปดสิบส่งฟรีนะครับประกายดาว อืมเดี๋ยวหนูซูมกดไปซูมอะไรไม่รู้ ขอโทษทีนะจ๊ะหนูกดไปซูมโดนปุ่มซูมเข้า อันนี้ต้นที่หนึ่งนะสองร้อยแปดสิบส่งฟรีนะครับผมประกายดาว อ่ะมาต้นที่สองกันต่อ ขออนุญาตนั่งแป๊บหนึ่ง ต้นที่สอง สองร้อยแปดสิบส่งฟรีนะต้นนี้ใหญ่หน่อยก็ขายราคาเดียวมาก <laughs> ไม้เพิ่งออกมันวิ่งหาแดด สองร้อยแปดสิบส่งฟรีนะจ๊ะ ลายดีทุกต้นเลยนะนี่ ลายดีทั้งใบทั้งต้นเลยทุกทุกใบเลยอ่ะ ต้นนี้ก็สองร้อยแปดสิบส่งฟรีนะครับต้นที่สอง ต้นที่สามเดี๋ยวหนูหยิบให้มือมันจะสั่นไปหน่อย นี่นะใบใหม่ล่าสุดออกไกลๆแล้วนะ ไกลๆแล้วนะสองร้อยแปดสิบส่งฟรี ลายดีทุกต้น หนูบอกเลยลายดีทุกต้น อืม ลายดีทุกต้นเลยสองร้อยแปดสิบส่งให้ฟรีจ้าต้นที่สามประกายดาวมีสามต้นนะใครชอบอ่ะ โทรมาได้เลยนะ ช่องทางการติดต่อก็ Facebook สุทธิดาแก้ววิชิตนะครับ แอดไลน์ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า เก้า สี่ แปด เจ็ด ศูนย์ หนึ่งนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะส่วนช้างขาว ช้างขาวนี่สองร้อยห้าสิบ ส่งฟรี ช้างขาวฟิอาอะโลคาเซียหูช้างด่างขาวนะครับ ดำๆนี่เป็นปุ๋ยหนูนะเป็นปุ๋ย ยาปุ๋ยหนูฉีดไว้ นะครับ ต้นเล็กต้นเดียว อยู่ตรงนั้น ก็หลวงพี่ไงอ๋ออยู่ตรงนั้นเออต้นนั้นอีกต้นหนึ่ง แล้วก็นี่ออมทองขอสองร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีนะออมทองชอบต้นไหนบอกได้นะต้นที่หนึ่งสวยๆนะออมทองเนี่ยอ่ะหนูหยิบให้ดูต้นหนึ่งก่อน ใครชอบอะทักแอดไลน์แล้วมาขอขอได้นะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะ ส่วนอันนี้ตรงนี้นะแม่ค้ามันบอกว่า ร้อยเดียว แต่ซื้อสามกระถางส่งให้ฟรีนะครับกระถางละหนึ่งร้อยบาทซื้อสามกระถางส่งให้ฟรีเดี๋ยวจะให้ดูว่ามีอะไรบ้างจะให้ดูนะเนี่ยเนี่ยออมทองเนี่ยสองร้อยห้าสิบส่งฟรีสวยนะ สวยจริงยังไม่ถูกใจพี่พี่คนใดเลย ออมทองสวยจริง นะ สองร้อยห้าสิบส่งให้ฟรีนี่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  เซตเนี้ยแม่ค้ามันบอกกระถางละร้อยเดียวแต่ซื้อสามกระถางถึงจะส่งให้ฟรีนะจ๊ะถ้าซื้อกระถางเดียวขอค่าส่งห้าสิบบาท
ไม่ใช่ใครมียอดก็ไปร้อยเดียว
อ่าแล้วใครมียอดก็เอาไปร้อยเดียวก็ได้
ใส่ไปได้ในตะกร้าร้อยเดียว
ใส่ใส่ไปได้ร้อยเดียวก็ได้แต่ถ้าใครซื้อครบ ใครอยากซื้ออย่างเงี้ยสามกระถางก็ สามร้อยส่งให้ฟรี นี่อ่ะเริ่มกันเลยอีพีใบพายต้นแรก หนึ่งร้อยบาทนะหนึ่งร้อยบาทนะซื้อครบสามกระถางส่งให้ฟรีนะหรือไปกับต้นอื่นได้ก็หนึ่งร้อยบาท นะแต่ถ้าจะเอาต้นเดียวอ่ะขอค่าส่งห้าสิบ อันนี้ภูแอปเปิลเขียว เขียวก็ด่างอยู่ด้วยกัน นะครับมีสองกระถางนะเหมือนกันเลย ภูแอปเปิล กระถางละหนึ่งร้อย แล้วก็ภูอันนี้ภูแนบใช่ปะ ภูแนบสวยไหมไม่สวยไม่ขายอ่ะไม่เอา อันนี้เขาเรียกว่าไตคัลเลอร์หนึ่งร้อยบาท ไตคัลเลอร์กระถางละร้อยนะ นี่นะหนูหยิบกระถางไหนแคปหน้าจอไว้ก็ได้นะ ไตคัลเลอร์มีสามกระถาง อันนี้กระถางที่สอง อันนี้กระถางที่สาม ไตคัลเลอร์นะครับแล้วก็อันนี้เขาเรียก Pink Illusion หนึ่งร้อยบาทเหมือนกัน ไปกับต้นอื่นได้หรือซื้อสามต้นส่งฟรีจ้ะ แล้วก็อันนี้เขาเรียกรวยโชคหนึ่งร้อยบาท ใหญ่เกิน หนึ่งร้อยบาทรวยโชค ขายแค่นี้พอหนึ่งร้อยนะครับแล้วก็เหลืออ่าเขาเรียกภูอะไรนะแม่ ภูบราซิลสองสี ภูบราซิลนะครับภูบราซิลมีสามกระถาง มันปนกันนะภูบราซิลมันปนกันมีสามกระถางนะกระถางละร้อยเหมือนกันภูบราซิล นะครับนี่ อันนี้นับเป็นกระถางที่หนึ่งนะหนึ่ง หนูหยิบให้ดู อันนี้กระถางที่สอง นะครับผม แน่นๆเลยนะอันนี้กระถางที่สาม หนึ่งร้อยบาทนะครับ กระถางที่สามก็หนึ่งร้อยบาท ซื้อสามกระถางส่งให้ฟรีนะครับผม แล้วก็อันนี้ อ่าไวโอลินสีทอง เอาหนึ่งร้อยบาทเหมือนกัน ไปกับต้นอื่นได้นะ ไปกับต้นอื่นก็ร้อยเดียวนะครับผม นะนี่ไวโอลินสีทองหนึ่งร้อยบาทเหมือนกันครับผม โอเค ก็มีต้นนี้ดอกไม่มีซะแล้วพุดพุดน้ำพุด ดอกไม่มีเลยไม่ให้เห็น ก็จะมีประมาณนี้นี่ก็ อะไรนะพญานาคราชสองร้อยห้าสิบแต่เป็นด่างขาว สองร้อยห้าสิบส่งให้ฟรีนะ วันนี้ก็มาสวัสดีปีใหม่ ลุงลุงป้าป้าพี่พี่ทุกท่านนะครับผม ก็มีต้นไม้อยู่ประมาณนี้ก็มันมีอยู่ก็เลยอยากจะแบ่งแบ่งให้ไป ถ้าใครชอบก็โทรมาได้นะ หรือแอดได้ แอดไลน์ได้ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า เก้า สี่ แปด เจ็ด ศูนย์ หนึ่งเดี๋ยวขึ้นมาที่หน้าปกให้นะครับ แล้วก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะครับ วันนี้ใครซื้อแล้ว เดี๋ยวหนูจะส่งให้วันที่สองเลยนะวันเปิดงานวันแรกเลยเดี๋ยวหนูจะส่งให้นะครับผม เพราะว่าไม่กล้าส่งให้กลัวไปติดค้าง เดี๋ยวต้นไม้เสียหายนะ ก็วันนี้สวนเพาะรักอยุธยานะครับ คลิปสั้นๆเดินสวนนี่แกพี่เขาบอกเดินสวนตรงไหนวะเนี่ยมึงมาเดินขายแท้ๆเลย คล่องแท้คล่องแท้ <laughs> สวัสดีก็ครับขอให้พี่ๆทุกท่านลุงลุงป้าๆนะครับ มีความสุข มีสุขภาพแข็งแรงนะครับ มีสุขภาพแข็งแรง มีความสุขนะครับ แล้วก็ขอให้ร่ำรวยเงินทองนะครับ ถูกหวยกันสิ้นปีนี้ขอให้ถูกหวยทุกท่านเลยนะครับสาธุนะ ถูกหวยแล้วมาซื้อหนูมั่งนะ มามาอุดหนุนหนูมั่งนะ หนูมีไอ้อ้วนเลี้ยงเยอะกินเยอะอยู่ <laughs> นะครับผมนู่นอาโบเดี๋ยวออเรียเดี๋ยวรอตัดก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวมีแบ่งแน่นอนนะตอนนี้ทำจำนวนไว้อยู่นะครับ ก็ขอขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับ ที่อุดหนุนหนูตลอดนะครับ อุดหนุนเสมอมานะครับผม ยังไงก็คลิปนี้ฝากสวนเพาะรักอยุธยาสวนเล็กๆไว้ส่วนหนึ่งนะครับผม แล้วเจอกันใหม่ปีหน้านะจ๊ะ เดี๋ยวหาไม้สวยๆมาให้ อันเนี้ยใครชอบมาบอกมาได้เลยนะสะกิดมาเลย <laughs> อยากขายอยากขาย <laughs> นะครับผม ซุปเปอร์ไวซุปเปอร์ไวท์เฮงๆอ่ะแม่ค้าบอกอ่ะตัวนี้ขายไปเลยสามร้อยห้าสิบซุปเปอร์ไวท์เฮงๆนะใครชอบสูงมากเลยนะ สูงประมาณห้าสิบเซนหกสิบเซนนะสามร้อยห้าสิบซุปเปอร์ไวท์เฮงๆอยู่ที่กระถางแปดกระถางสิบนิ้วนะจ๊ะ ขอให้สะให้สามร้อยห้าสิบขายไปเลย เหลืออยู่ต้นเดียว อยากขายอยากขายนะ ทิ้งท้ายด้วยซุปเปอร์ไวท์เฮงๆนะครับผม แล้วเจอกันใหม่นะจ๊ะปีหน้านะ ใครชอบแล้วก็เออร้านหนูยังไม่มีไม่มีปลายทางนะครับ ช่องทางการติดต่อ ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า เก้า สี่ แปด เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง แอดไลน์หรือโทรมาได้เลยนะนะครับผมซุปเปอร์ไวท์อ่าลากันด้วย <laughs> ซุปเปอร์ไวท์เฮงๆภาพนี้นะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขครับ สวัสดีครับผม สวัสดีจ้า ไปแล้วนะครับ หนูอยู่หลังกล้องเลยไม่ได้เห็นหน้า สวัสดีครับ